ตอนนี้มาสเตอร์จะสอนการ edit value ใน MySQL ครับ มาติดตามกันครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี ครับ เราทำอะไรเหรอครับ เรารับเขียน mobile app ทั้ง Android และ iOS ครับ เราทำ training ด้วยครับ ตามมหาลัยและตามบริษัทต่างๆ ทั้ง In-house Office และมา training กับเราที่บางนาตรงนี้ครับ ครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วย สอนกันแบบตัวต่อตัว ตัวต่อทีม ตามหัวข้อที่คุณสนใจ หรือเอาโปรเจกต์คุณมาทำกับเราก็ได้ครับ ครับ มาถึงซีรีส์ของวิดีโอสอนเขียนแอป Flutter ทำแอปสั่งอาหารออนไลน์นะครับ มาถึงตอนที่ สี่สิบเอ็ด แล้ว ตอนนี้มาสเตอร์จะสอนการ edit value ใน MySQL ครับ มาติดตามกันครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วมาสเตอร์สอนวิธีการให้ delete ค่าได้ ดูวิธีการนะครับ ฉันลองกดที่ดูนะครับ มาสเตอร์จะลองกดที่ตัวนี้ นี่คือ drawer ใช่ไหมครับ ฉันมาที่นี่คือหน้าหลัก ค่อยว่ากันครับ มาที่ตัวรายการอาหาร จะเจอรายการอาหารร้านของเราที่เรามีอยู่แบบนี้ สมมติว่ามาสเตอร์บอกว่าวันนี้ฉันไม่มีทอดมันขาย ฉันก็ทำการคลิกที่ถังขยะสีแดงของทอดมัน ถ้ายังไม่ลบก็ยังไม่ลบ แต่ถ้าจะลบก็แค่ยืนยันครับ มันจะลบ Data นั้นออกจากฐานข้อมูลคุณเลย โอเคไหมครับ คุณสามารถเพิ่มรายการอาหารได้ กดบวก กดบวกนะครับ แล้วก็ไปที่โฟโต้ เดี๋ยวจะลองเพิ่มอาหารสักสองตัวนะครับ นะครับ โอเค ไปที่รูปครับ เราสามารถดึงรูปภาพมาจากแกลเลอรี่ได้ครับ เดี๋ยวหาก่อน มีรูปแม่ทั้งนั้นเลย อ่ะ เจอแล้วครับ โอเค อะไรดีล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ สมมติว่ามาสเตอร์จะขายเค้กด้วยแล้วกัน ถามว่าตรงนี้มันหลากหลายจริงนะครับ เห็นไหมครับ ฉันบอกว่านี่คือเค้กช็อกโกแลต คอไปโทกอเค้ก เค้กง่ายๆนี้นะครับ ราคาครับ ก้อนนี้อยู่ที่ประมาณแถวสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับ นะครับ ชอ พอ เดี๋ยวนะ ชอไม่โท อคอโก แลกพิมพ์ผิดอย่าว่ากันนะ ช็อกโกแลตช็อกโกแบกช็อกโกเอลอไม่ถูกคอเล็กง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วก็กดนะครับ save to menu เลยนะครับช็อกโกแลตก็จะมาอยู่ที่แบบนี้ละง่ายๆเห็นไหมครับ มันจะ fetch ตัวเอง แล้วก็ดึงค่าออกมาโชว์แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาถึงวันนี้ทีนี้มาสเตอร์จะลอง edit บ้าง โดยการกดที่รูปไอคอนเป็นรูปปากกาแบบนี้ครับ ดูวิธีการนะครับ มาสเตอร์จะมาที่สิ่งนี้ก่อน นี่คือ food list ใช่ไหมครับ food list นะครับ ก็ไล่ลงมา ตรงนี้ก็จะเจอเดี๋ยวพูดนะครับ จะเจอ row วัตถุที่ซ้ายไปขวา ตรงนี้มาถึงภาพนะครับ เสร็จแล้วคอนเทนเนอร์อีกตัวหนึ่งครับ ใช้ margin สิบ ตัวนี้มีคอลัมน์อยู่ คอลัมน์ตรงนี้มันต้องต้องการมัน scroll ได้ด้วยเผื่อเรามีค่าที่มันเกินมาเนี่ยเราใช้วางครับ กด Ctrl จุด Wrap with Widget ฉันใช้ S I G N Z I N G ดิ Sizing Child Scroll View ป้องกันคือถ้าเราใส่ของมากกว่านี้มันจะได้ไม่ error ไง เราดูนะครับ ขอลองกด R เล็กดูก่อน ดูนะครับ มันจะลองใส่ใส่ของที่มันมากกว่านี้ เช่น จะลอง add ค่าไปใหม่ ลองดูใหม่นะครับ กด photo นะครับ ก็เลือกสักอย่างหนึ่ง มันมีแถวๆเนี้ยเคยถ่ายรูปอาหารไว้เยอะๆนี่นะ อาจจะได้จะแแบบนี่กันครับ อันนี้ก็คือสุกี้แห้ง น่าใช่นะ นะครับ สุกี้แห้ง ง่ายๆแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่แปดสิบ เพราะว่านั่นขึ้นมานะครับ รายละเอียดครับ ก็คืออร่อยอร่อยนะครับ แล้ว enter ลงมาสะอาด ทะเลเพียบ ง่ายๆแบบนี้ครับนะครับ พอผ่านเนี่ยอ่ะนะครับ ยอบอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องการใส่สามบรรทัดเนี่ย มันจะต้องเกินที่เราเว้นไว้นะครับ แน่ๆ ดูนะครับ กด นะครับ ขึ้นมาครับ เห็นนี่ไหมครับ ปั๊บเห็นนะ ค่าเกิดแต่เนี่ยเราสามารถลูดขึ้นมาดูได้ครับ เห็นไหมครับ เราจะลูดตรงนี้ได้ คือบางครั้งเนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้มันสามารถ scroll ได้ภายในตรงนี้ไงครับ จะได้เห็นค่าทั้งหมดนั่นเอง โอเคไหม แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับมาสเตอร์น่าจะทำการกำหนดให้มันมีบรรทัดไม่เกินเท่าไหร่ จะง่ายกว่า โอเคไหมครับ ไม่งงนะครับ โอเคครับ กลับมาที่งานของเราต่อ เดี๋ยวค่อยไปดู detail ตรงนั้นครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะมาดูตรงนี้ครับ ถ้ามาสเตอร์ทำการคลิกที่นะครับ ไอคอนตัวนี้ก็คือใครครับ นี่คือ row เห็นนี้ไหมครับ ตัวนี้ครับที่เขียนว่าไอคอน green ตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ มันให้เป็น null อยู่มาสเตอร์จะทำการสร้างหน้าใหม่ครับ อันนี้เริ่มการเอาออกไปก่อน ให้มันเกิดแดงๆ จะได้รู้ว่าที่นี่คือนั่น ถ้าฉันคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ให้มันไปที่หน้าใหม่มาสเตอร์มาที่นี่ครับ ไปสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า edit food แล้วกัน โอเคนะครับมาสเตอร์วางตรงสกรีนครับ สร้างไฟล์ใหม่หนึ่งไฟล์ครับ ชื่อว่า edit underscore f o o d food underscore menu dot dart dark ฉันตั้งชื่อว่า edit food dot dart ขึ้นมา import package เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะ stf ครับ stateful widget ตั้งชื่อมันว่า edit f o o d food แล้วก็ dart dark สิ่งนี้จะต้องใช้ sc ครับ space ครับ scaffold ง่ายๆแบบนี้ไม่งงนะครับ มี app bar ด้วยจะได้ถอยหลังกลับมาได้ ฉันจะใส่ a app bar ครับ แล้วก็ a ใหญ่ p p app bar object แบบนี้นะครับ ตอนนี้มาสเตอร์ยังไม่ใส่ค่าอะไรนะครับ ให้มันมีค่าขึ้นมาก่อน ถ้ามาสเตอร์ทำการกดที่ตรงนี้มันทำงานที่ตรงที่มาสเตอร์เว้นไว้แดงๆตรงนี้ ให้ทำอะไรครับ ให้นะครับ Control Space ครับ จะเจอวงเล็บ curly bracket แบบนี้นะครับมาสเตอร์ให้มาทำการทำ route ครับ R O U T E route ครับ ฉันจะเออติ material page route M A T E R P material page route route นะครับเป็นหนึ่งช่องมีค่าเท่ากับ M A T E R P page route object control จุด semicolon แล้วก็ลบ null ออกไป control space เท่ากับมากกว่าครับ ถ้าเราตัวนี้ทำงาน ไปที่ไหนครับ ไปที่ edit f ครับ edit food นะครับ น่าจะเป็น edit food dark ตัวนี้ edit เอ๊ะดูนะสมาธิสั้นจำไม่ได้ต้องชื่อว่าอะไรจริงชื่อ edit food dark โอเคไปเลยครับ ก็ edit food dark ไป Edit food ครับพอดีมันน่าจะชื่อ edit food model นะมาเตอร์สอนผิดแล้วขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้มาสเตอร์ขออนุญาตเก็บไว้สักหน่อยนึงแล้วกัน ตัว scaffold ตัวนี้ กด Ctrl X ไว้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยมาสเตอร์ลบออกครับมาสเตอร์ตั้งชื่อผิด มันคือมันปล่อยไปก็ได้แต่ไม่อยากนั่นฉัน S T F แล้วก็ E D I T F E D E D I T F W O D food M E N U มาสเตอร์ตั้งชื่อว่า edit food ง่ายๆครับ edit food menu ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ลาก แล้วก็ V ไป โอเคยัง คือบางครั้งเนี่ยเราแก้ชื่อตรงนี้ตรงเดียวไม่ได้ครับ เพราะมันจะมีผลกับชื่อหลายๆตัวนะครับ เสร็จแล้วตรงเนี้ยมาสเตอร์ก็จะ edit นะครับ F ตรงนี้ครับ Ctrl Space จะเจอคำว่า edit food menu นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็เรียงให้สวย Shift Option F หรือ Shift Alt F บน Windows นะครับ อยู่หลัง Material ตัวนี้ครับ ฉัน Navi Navigator ครับ Navigator ง่ายๆเลยครับ dot นะครับ pu push tab tab นะครับ ถ้าไม่ต้องกดตัวเนี้ย มันจะย้อนไปยังหน้าที่เราจะทำการ edit ค่าของตัวนี้ใหม่นะครับ แต่เมื่อต้องการให้ถ้ากลับมาเนี่ย dot then ครับ กลับมาเนี่ยให้มันเป็นงานที่ read list นะครับ food menu ด้วยแบบนี้เสร็จอ่าแล้วก็ command จุด semicolon list food menu ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวตอนที่เราทำ init state นะครับ list food menu ให้มันทำการอ่านค่าใหม่ ให้มันทำการอ่านค่าใหม่ด้วยนั่นเองแบบนี้ไม่เอ่ยไปไหนละนี่ไง จะเป็นแบบนี้นะครับ Shift Alt F ผมก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เมื่อลองเฟซโดยการกด R เล็กครับนะครับเมื่อลองกดที่ดินสอแต่ละอัน เห็นไหมครับ มันจะไปได้ละ แล้วกลับมา ไปได้ละ แล้วกลับมา ไปได้ละ แล้วกลับมาแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะทำการไปได้แล้ว แต่การไปเนี่ยต้องโยน Data ไปด้วย นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะมาที่ edit food ตรงนี้ครับมาสเตอร์จะทำการสร้าง ตัวแปรที่ทำการรับค่าที่เป็น final ครับนะครับ คือค่าที่ประกาศแล้วประกาศเลยห้ามแก้ไขนะครับกำหนดค่าถ้าเกิดมาเป็น A มันจะเป็น A ตลอดชีวิตนะครับ ฉันจะทำการค่านี้เป็นแบบ F O O D food model ครับ ไว้หนึ่งช่อง Ctrl Space ถ้ามันไม่ขึ้นก็พิมพ์เอง F O O D food M O D E L semicolon ไป สร้าง constructor ed edit food menu วงเล็บเปิดแล้วก็ semicolon นะครับ ใส่ปีกกาปิดเปิดแบบนี้ ปีกกาปิดเปิดแบบนี้มันมีความหมายว่า พารามิเตอร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ตอนที่คุณตอนที่คุณทำนะครับ สืบทอดเข้ามานั่นเอง ฉันจะนะครับใส่ K ใหญ่ก่อน ฉันขอค่า key มาก่อนนะครับ แล้วก็ key key ครับคอมมาไป เสร็จแล้วคุณก็ทำการ this ทำ setter and getter ให้กับ fwo fwo food model ทำแบบนี้ ออกข้างนอกใส่ colon super ครับเราเลือกไปเปิดครับ แล้วก็ k เล็กเลือก key colon colon นะครับ แล้วก็ k เล็กเลือก key ไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะเอาเคาน์เตอร์มาวางที่ตรงนี้นะครับ ประกาศตัวแปรในการรับค่า หนึ่ง ตัวครับ ฉันจะ fwo food model ไว้หนึ่งช่อง food food model ไปแบบนี้ ฉันจะ ini init state นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะเอา fwo food model มาสเตอร์ได้ตัวนี้ มีค่าเท่ากับ wid ครับ widget ของ .f fan food model นะครับ เนื่องด้วยตัวแปรตัวนี้พอรับค่ามาได้เนี่ย มันจะอยู่แต่ข้างบนไง มันจะไม่ลงมาข้างล่าง คุณต้องใช้วิธีการต่อท่อลงมาข้างล่างแบบนี้ เสร็จแล้วดูนะครับ มาด้วยเอาค่าที่ได้เนี่ยมาโชว์ตรงนี้ครับดูวิธีการนะครับ ตรงนี้มาด้วยใส่ title ไปก่อนเริ่มการใส่ title ไปก่อนนะครับ นะครับ โอเค ใส่ ti ครับ title นะครับ แล้วก็ text text แบบนี้ครับ text widget นะครับใส่โค้ดว่าอันนี้ก็คือการนะครับเขาเรียกว่าการ edit edit การปรับปรุงดีกว่านะครับปลอประกาศปลอประกาศบอปรับปลออุมาปรุงนะครับ เมนูอาหารง่ายๆแบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วทีนี้พอเราได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอาเมนูอาหารเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ มาด้วยอย่างนี้ดีกว่ามาปรับปรุงเมนู ปรับปรุงเมนูขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้แล้วขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนปรับปรุงแล้วครับ เปลี่ยนปรับปรุงเมนูทำการใส่ dollar sign ครับ dollar sign curly bracket ปิดเปิด แล้วก็เอาค่าของตัวเดี๋ยวก่อนนะครับ เอาค่าของตัว fwo ครับ food model ตรงนี้ครับ มาทำการ dot นะครับ name ของ food ครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วในการส่งเข้ามาเนี่ยดูวิธีการนะครับ มันจะขึ้นข้อความนั่น มันก็จะมาที่ตรงนี้ List food นะครับ ตอนที่ฉันทำการกดเนี่ยสังเกตดูว่าไอ้นี่ edit food menu เนี่ย มันต้องการค่าของ food ของตัว food model ก็ cursor วางครับ fo ครับ food model fo ครับ food model square ตำแหน่ง in ครับ index นั่นเองแบบนี้ ทีนี้มาสเตอร์กด R เล็กดูใหม่นะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองกดจากปากกาตรงเลือดหมูข้าวเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าปรับปรุงเมนูเลือดหมูข้าวเปล่าใช่ปะฉันย้อนกลับมาอีกทีครับ ลองดูเค้กล่ะ ก็ได้แบบนี้นะครับ กลับมาครับ ลองดูตัวนี้ล่ะ นี่ก็คือตัวสุกี้แห้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้แต่ละอันเนี่ยคุณสามารถดึงค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ นะครับ น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตทำเป็น สอง ตอนดีกว่า เพราะวิดีโอตอนนี้จะยาวครับ เดี๋ยวตอนมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเอาค่าที่ได้เนี่ยมาทำการวาดใหม่ แล้วก็ใส่ไว้ในตัวตัว text form field ครับ คุณสามารถแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วก็สร้าง เอ พี ไอ ในการที่จะทำการ edit มันกลับไปก็ได้แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตเบรกวิดีโอนี้ก่อน มันอยากไม่อยากให้มันยาวมากนะครับ วันนี้ไม่ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ